อุปกรณ์ประกอบด้วยสะดึง เข็มด้าย กรรไกร ดิ้น เลื่อม ลูกปัด กาว แผ่นรอง และพวงกุญแจ วิธีการทำมีดังต่อไปนี้ 1. วาดลวดลายลงไป 2. ลงดิ้นข้อตามลวดลายที่วาดเอาไว้ 3. ลงดิ้น เลื่อม หรือลูกปัดตามช่องว่าง 4. ทากาวติดแผ่นรองและตัดตามรอยดิ้นข้อหลังจากนั้นจึงติดพวงกุญแจ
ถ้าหลังจากที่เราทำมาขั้นตอนทั้งหมดทั้งมวลก็จะได้เป็นพวงกุญแจ ขอบคุณแม่อ้อยค่ะ งานฝีมือ แค่นี้แหละค่ะ บ๊ายบาย